เส้นทางเห็ดโคนน้อย เมื่อว่างเว้นจากฤดูการเกษตร เช่นทำนาข้าว ทำสวน และปลูกพืชต่างๆ เกษตรกรสามารถใช้เวลาว่าง และวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรให้เกิดประโยชน์ซึ่ง การเพาะเลี้ยงเห็ดโคนน้อย เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกร และผู้ที่กำลังมองหาเส้นทางสู่รายได้ที่ไม่น้อย เห็ดโคนน้อยหรือเห็ดถั่วเน่าเป็นเห็ดพื้นบ้านที่ขึ้นง่ายในทุกฤดู การปลูกเห็ดโคนน้อยสามารถทำเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมควบคู่ไปกับการทำนาได้ เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว เนื่องจากเห็ดโคนจะเจริญเติบโตเองตามธรรมชาติ และมีปริมาณน้อย ไม่เพียงพอต่อผู้บริโภค จึงมีการพัฒนาและคัดเลือกสายพันธุ์ของเชื้อเห็ดถั่วที่มีลักษณะดีมาเพาะเลี้ยงเพื่อการค้าขึ้นได้ทุกฤดู โดยตั้งชื่อให้น่าสนใจว่าเห็ดโคนน้อย รสชาติหวานกรอบ เป็นโปรตีนจากธรรมชาติที่ปราศจากไขมัน อุดมไปด้วยสารอาหาร และยังมีสรรพคุณในการช่วยย่อยอาหาร ลดเสมหะ มีสารต้านเชื้อรา และยังมีผลวิจัยว่าสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้อีกด้วย เห็ดโคนน้อยสามารถปลูกและให้ผลผลิตได้ตลอดปี โดยการลงทุนเพียงเดือนละครั้ง ใช้เงินลงทุนน้อยเนื่องจากวัสดุที่ใช้ในการเพาะสามารถหาได้ตามท้องถิ่นเช่น ฟาง ขี้ฝ้าย เส้นนุ่น ต้นถั่วต่างๆ ผักตบชวา ต้นกล้วย เปลือกมันสำปะหลัง กาบมะพร้าว อีกทั้งยังลดรายจ่ายภายในครอบครัว และยังได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพอีกด้วย เห็ดโคนน้อยสามารถตอบสนองผู้บริโภคได้ทุกกลุ่ม จึงเป็นที่ต้องการของตลาด และปัจจุบันสังคมหันมาให้ความสำคัญต่อการรักษาสุขภาพมากขึ้น เห็ดโคนน้อยจึงเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพ ที่เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพ เช่น ผู้บริโภคมังสวิรัติหรือในช่วงเทศกาลกินเจ อีกทั้งสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย และสามารถนำไปแปรรูปได้อีกมากมาย เช่น เห็ดแช่น้ำเกลือ เห็ดหยอง แหนมเห็ดเป็นต้น วิธีการเพาะเห็ดโคนน้อย ขั้นตอนการเพาะเห็ดโคนน้อยมีดังนี้ หนึ่ง เตรียมฟาง ตัดฟางเป็นท่อน แล้วต้มฟางในน้ำปุ๋ย สามถึงห้า นาที สะเด็ดน้ำแล้วคลุมด้วยพลาสติกให้มิดชิดหนึ่งคืนก่อนเพาะ โดยสามารถใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น ขี้ฝ้าย เส้นนุ่น ต้นถั่วต่างๆ ผักตบชวา ต้นกล้วย เปลือกมันสำปะหลัง กาบมะพร้าว ทดแทนเพื่อลดต้นทุนในการผลิตได้ สอง เตรียมเชื้อเห็ดนำหัวเชื้อหนึ่งก้อน มายีผสมกับแป้งข้าวเหนียว คลุกให้เข้ากันโดยแบ่งเป็นสี่ส่วน สาม นำฟางที่ต้มไว้ใส่ลงไปหนึ่งชั้น สี่ โรยเชื้อเห็ดโดยตำแหน่งที่โรยเชื้อเห็ดจะแตกต่างกัน ระหว่างเพาะแบบก้อนและเพาะแบบตะกร้า โดยเพาะแบบก้อนจะโรยเชื้อเห็ดให้ทั่วผิวหน้าฟาง ส่วนเพาะแบบตะกร้าให้โรยเชื้อชั้นแรกและชั้นสุดท้ายให้ทั่วตะกร้า ส่วนชั้นอื่นใส่หัวเชื้อเฉพาะขอบตะกร้า ห้า เรียงฟางและโรยเชื้อเห็ดทีละชั้นจนครบสี่ชั้น หก บ่มเชื้อเห็ดในโรงเรือน ห้าถึงหก วัน เจ็ด วันที่เจ็ดเห็ดโคนน้อยจะเริ่มมีดอกงอกขึ้นมา ประโยชน์ของการวางแผนการปลูกคือเพื่อควบคุมผลผลิตและสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอ เห็ดโคนน้อยให้ผลผลิตต่อเนื่องได้ สิบห้า วัน และสามารถเก็บผลผลิตได้เมื่อมีอายุอย่างน้อย เจ็ด วัน ข้อแนะนำในการดูแลรักษา ควรสร้างโรงเรือนหลังเล็กๆหลายๆหลังเพื่อป้องกันการระบาดของโรคและศัตรูเห็ด โรงเรือนของเห็ดโคนน้อยควรมีอากาศถ่ายเท ควบคุมอุณหภูมิ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา โดยหากพบว่าดอกเห็ดผิดรูปหงิกงอ แสดงว่ามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในโรงเรือนมากเกินไป ต้องรักษาความชื้นให้คงที่ด้วยการรดน้ำเป็นฝอย โดยหมั่นสังเกตดอกเห็ดถ้าดอกเห็ดแห้ง หมายถึงเห็ดโคนน้อยโดนลมโกรกและมีความชื้นน้อยเกินไป ส่วนดอกเห็ดแฉะเน่ามาจากความชื้นมากเกินไป ศัตรูสำคัญของเห็ดโคนน้อยคือ มด สามารถป้องกันโดยการโรยปูนขาวและไร กำจัดโดยการใช้สารสกัดจากใบสะเดาฉีดพ่น วิธีการเก็บเห็ดโคนน้อย ใช้มือสอดเข้าไปที่ฐานของดอกเห็ดบิดซ้าย ขวา แล้วดึงใส่ตะกร้า ตะกร้าที่ใส่ควรเป็นภาชนะโปร่ง ใส่ดอกเห็ดได้ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัม ป้องกันการช้ำ ไม่ควรเก็บเห็ดโคนน้อยในที่ที่มีอุณหภูมิสูง เพราะจะทำให้เห็ดเสื่อมคุณภาพ นำไปทำความสะอาดด้วยการล้างน้ำ หรือหากต้องการเก็บไว้ให้ได้นานขึ้น ควรใช้มีดขูดก้าน และห้ามล้างน้ำ หากจะยืดอายุในการเก็บรักษาในรูปแบบเห็ดสด ควรเก็บรักษาในตู้เย็นอุณหภูมิ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียส ควรรีบนำไปจำหน่ายโดยเร็ว หลังจากที่เก็บและทำความสะอาดแล้วเพื่อความสดใหม่ของเห็ดโคนน้อย การลงทุนในการเพาะเห็ดโคนน้อยแบ่งเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง เงินลงทุนสำหรับโรงเรือนและวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งจะลงทุนในครั้งแรกเท่านั้น สอง เงินลงทุนสำหรับการเพาะเห็ดแต่ละครั้ง ซึ่งจะได้เห็ดประมาณ หนึ่งร้อย ก้อน หากเพาะเห็ด หนึ่งร้อย ก้อน หนึ่ง วัน เก็บเห็ดได้เฉลี่ย สิบ กิโลกรัม การเพาะเห็ด หนึ่ง ครั้ง สามารถเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องประมาณ สิบห้า วัน ราคาขายเฉลี่ยของเห็ดโคนน้อยอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ดังนั้นรายได้จากการเพาะเห็ดโคนน้อยมีประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รู้อย่างนี้แล้วเกษตรกรลองมองหาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในท้องถิ่นมาเพาะเห็ดโคนน้อย เห็ดโคนน้อยทำง่ายๆสร้างรายได้ไม่น้อย